สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ร้านต.เจริญการยางค่ะ สวัสดีพี่ๆวันอาทิตย์นะคะ โอ้ยวันนี้พี่ๆขานะ ประเดิมยาง AT 02 ออกรัวๆนะคะ นี่ก็จบที่ AT 02ค่ะ เป็นขอบ 18 ค่ะพี่ๆนะยางนะ Bridgestone AT 02ตอนนี้ทางร้านมีขอบ 16 แล้วก็ 18 ขายดีมากๆเลยทั้งคู่นะคะพี่ๆแล้วที่สำคัญราคาดีมากด้วย นะ265 10 18 4เส้นอยู่ที่ 18,000 บาทนะสำหรับยางปี 24 พี่ๆถ้าเกิดว่าสนใจด่วนเลยนะ ก่อนของจะหมดค่ะ ลูกค้าขาเหลือน้อยชุดแล้วราคาดีนะพร้อมบริการติดตั้งให้ครบจบพร้อมใช้งานเลยนะคะ นี่ก็เหมือนกันค่ะเลือกเป็น AT 02ลูกค้ามันสวยพี่ๆน่าใช้มากเลยยางรุ่นนี้แล้วที่สำคัญเสียงมันไม่ดังนะคะ ใส่แล้วไปนะคือแบบดูสวยจริงๆพี่ๆขาด้วยไหลยางแก้มยางเอยมันดีนะฮะตอบโจทย์การใช้งานนั้นทั้งเรียบสายลุยตะกุยได้ คันนี้พี่เขาเป็นของ ล้อแต่งนะคะเป็นล้อแต่งเนาะทีนี้เดี๋ยวจะได้ชมรีวิวในภายหลังนะคะว่าใส่แล้วมันดูแบบดูสวยอะลูกค้าสวยจริงๆนะมากความสวยก็คือการใช้งานลูกค้าต้านทานการสึกหรอได้สูงด้วยที่สำคัญราคาดีมากพี่ๆนะคะแล้วก็รถเก๋งคันนี้นะคะยางขอบ 14ยางขอบ 14 ตอนนี้ทางร้านมียางใหม่ลูกค้าค่ะยางใหม่ยางป้ายแดงมีนะคะยางใหม่มีของอะไรบ้างมีของเดตันค่ะพี่ๆเดตัน by Bridgestone นะคะ4เส้นจะอยู่ที่ 5,800 บาทค่ะพร้อมใส่ถ่วงให้ครบจบราคานี้เลยนะคะเดตัน by Bridgestone นะคะ185 65 R14 ถ้าเป็นยางป้ายแดงก็จะมีของ Bridgestone นะอีโคเปีย P150 165 65 R14 ปี 24 พี่ๆค่ะ4เส้น 5,000 นะคะถ้าเป็น 175 65 14 ปี 24 จะอยู่ที่ 6,000 บาทนะคะประมาณนี้เผื่อลูกค้าใช้เป็นรถเก๋งยางขนาดขอบ 14 เนาะพี่เนาะนะคะสนใจก็แวะมาได้เลยนะคะหรือจะสอบถามทางแอดมินก่อนได้ว่ามีสินค้าอยู่หรือเปล่าถ้าเกิดพี่จะมาวันนี้ทันไหมอะไรแบบนี้นะคะลูกค้าทักแชทก่อนได้เลยนะคะอ่ะพี่อยากจะชมเป็นตัวไหนพิเศษนะคะแวะมาได้เลยแล้วก็ ก่อนจะเข้าไปด้านในนะพี่เนาะขอ นำเสนอตัวนี้ก่อนนะคะซีอูตอนนี้มีพร้อมให้บริการนะคะทั้งสี Hyper Dark สีดำด้านเป็นรุ่นที่ขายดีมากๆเลยนะคะลูกค้าสวยลูกค้าค่ะนะคะ มากกว่าซีอูเราก็จะมีตัวนี้ลูกค้าซีอู40เขาเรียกอะไรลูกค้าอันนี้เม็ดเล่ไหมพี่ๆนะคะระฆังเล็กระฆังใหญ่นี่พี่ๆอยู่ต่างจังหวัดคือสนใจสั่งได้เลยนะคะขอยางขอบ15หน่อยครับได้เลยค่ะลูกค้าค่ะไปเลยดีกว่าเนาะพี่เนาะ ขอบ15รถเก๋งใช่ไหมคะรถเก๋งขอบ15ก็จะมีเดตันนี่เลยลูกค้าเดตันนะคะก็ ใช้งานใช้ได้เหมือนกันระดับหนึ่งนะ185 60 R15 4เส้นจะอยู่ที่ 5,800 นะปี 24 เลย โยโกของมาวันนี้ลูกค้านะคะโยโก 7,900 แล้วก็จะมี Dunlop NSF EC 300 พัทรุ่นนี้ถ้าพี่ใช้ Vios เนาะนะคะมันจะติดมากับศูนย์เลยตัวนี้นะรุ่นเดียวกันค่ะ EC 300 พัท NSF ประหยัดน้ำมันนะคะนุ่มเงียบลูกค้าขาเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยสำหรับรุ่นนี้4เส้น 7,000 บาท ปี 25 ยางใหม่ปี 2025 เลยนะคะก็คือมี3 choice ลูกค้าขามี3 choice นั่นเองมีเดต้า 5,800 เนาะ Dunlop อยู่ที่ 7,000 แล้วก็โยโกฮาม่า 7,900 เดี๋ยวของมาเติมสต็อกให้วันนี้ค่ะพอดีมันหมดลูกค้าขาโยโกขายดีนะคะโยโกขายดีใช้งานได้เหมือนกันถ้าเกิดว่าใครที่รอ Bridgestone Ecopia P150 เนาะตอนนี้เฮียกำลังดิวราคานะคะให้ได้ราคาพิเศษถ้ามาที่นี่แล้วต้องได้ราคาพิเศษนะคะลูกค้ายังไม่ ดิวรับยังไม่จบ <laughs> ลูกค้าขานะรอก่อนนะพี่นะ เอาถ้าเกิดว่า รีบใช้งานก็เอาตัวนั้นไปก่อนก็ได้ Dunlop ก็ดีนะพี่นุ่มเงียบนะคะลูกค้า เข้ามาด้านในนี้ก็จะเป็นยางนะคะยางก็จะมีขอบ17ขอบ18ขอบ20พี่ๆใช้ไซส์ไหน พิมพ์เข้ามาได้เลยเดี๋ยวน้องแจ้งราคาและพาชมสินค้าโซนทางนี้ก็จะเป็นล้อพร้อมยางป้ายแดงถอดศูนย์ค่ะลูกค้าค่ะนะคะลูกค้ามาที่ร้านเนี่ยเลือกเปลี่ยนได้เลยจะเอาเป็นแม็กพร้อมยางไหมหรือจะเปลี่ยนเฉพาะยางก็ได้นะยางป้ายแดงมีบางไซส์บางเบอร์นะคะส่วนใหญ่เนี่ยคือยางใหม่ราคาดีมากจัดโปรให้พี่ๆได้ทุกไซส์เลยนะคะ เริ่มที่ตัวนี้เลย265 60 18 4เส้น 21,000 ปี 25 นะลูกค้าแล้วก็จะมีตัว AT ด้วย AT ขายดีไม่แพ้กับตัว HT เลยใครใช้ในเมืองวิ่งทางเรียบเอา HT ไปนะแต่ใครนะคะอยู่ต่างจังหวัดเอ้ยอยากได้แบบว่าเปลี่ยนสไตล์เนาะลูกค้าลุยหน่อยนะคะแล้ว สวยอะลูกค้าเสียงไม่ดังลูกค้าถ้าเกิดว่าวัดจากป้ายเนี่ย72 เดซิเบลเท่ากันเลยนะลองดูได้พี่นะเสียดายลูกค้านะถ้าเกิดพี่ใช้ในเมืองวิ่งทางเรียบก็เอาตัวนี้ไปนะไม่รู้จะเชียร์ตัวไหนลูกค้ามาที่ร้านบอกว่าแนะนำพี่หน่อยสินะคะพี่จะเอาตัวไหนดีลังเลเนาะโอ้ยแอดมินก็ลังเลใจเหลือเกินลูกค้าค่ะนะไม่รู้จะเชียร์ตัวไหนดีมันดีทั้งคู่เลยลูกค้านะคะ แต่ตอนนี้ลูกค้าส่วนใหญ่มาเลือกเป็น AT 002 พี่ๆนะคะนี่เป็น AT 002 ปี 2025 อยู่ที่ 21,000 นะคะแล้วปี 2024 ปลายปีแล้วพี่4เส้นอยู่ที่ 18,000 อ่ะพี่ๆว่าไงเนาะราคาดีมากเลยพร้อมใส่ดวงให้ครบจบราคานี้นะคะนี่คือขอบ 18 S มีทั้ง HT AT All Terrain ก็ ใช้ทางเรียบทางขรุขระนะคะได้ทั้งคู่ค่ะลูกค้าค่ะแต่เกิดว่าวิ่งในเมืองเน้นทางเรียบ ทนอายุการใช้งานยืดหยุ่นได้สูงก็เอา HT ไปพี่ๆมีทั้ง2แบบเลยนะคะตัวนี้ขอบ 17 มาบอกก่อนเดี๋ยวของจะหมดนะคะพี่ๆมาแล้วจะเสียเที่ยวเนาะลูกค้า265 657 AT 001 ตอนนี้มีของเหลืออยู่2ชุดแล้วนะพี่นะนะคะใครจะจองได้เลยทักแชทหาแอดมินนะคะ4เส้น 14,000 บาทพี่ AT 002 สำหรับขอบ 17กระบะ Prerunner นะคะ Fortuner เนาะไซส์นี้เบอร์นี้หรือว่าเป็นอื่นๆนะค่ายอื่นๆก็ใส่ได้นะเบอร์ยางเบอร์นี้นะพี่นะ265 57ค่ะ AT 001 ลูกค้าขาตัวนี้ก็ ดอกยางสวยแก้มยางสวยเหมือนกันนะคะสัปดาห์ที่ 44 ปี 2024 ลูกค้าประหยัดไปเลยหลายพันพี่ๆค่ะ4เส้น 14,000 บาทพร้อมใส่ถุงให้ครบจบราคานี้เลยด่วนนะลูกค้าเหลือ2ชุดแล้วค่ะพี่ๆนะเดี๋ยวจะหาว่าแอดมินไม่แจ้งลูกค้าอ่ะแล้วก็ด้านในมีย่อมเยาวกว่านั้นอีกพี่นะคะโยโกฮาม่า G94 ลูกค้าค่ะโยโกฮาม่า G94 4เส้นอยู่ที่ 13,500 ลูกค้ายาง Bridgestone ขอบยางป้ายแดง265 6 18ราคาเท่าไหร่ ยางขอบ18นะพี่เนาะ Bridgestone ใช่ไหมคะลูกค้า 17,500 บาทลูกค้าป้ายแดงปี 2024 ติดมากับ อีซูรุ่น Z นะคะลูกค้ามาเลือกได้เลยลูกค้าพี่เชื่อไหมว่า ลูกค้าก็ถามหายางป้ายแดงเนาะ 17,500 ค่ะ พอถึงร้านเปลี่ยนใจนี่เอา AT 02พี่ยางใหม่ 18,000 ลูกค้าอันนี้คือเลือกได้เลยนะพี่นะ ลูกค้าถามมายางป้ายแดง 17,500 มาถึงหน้าร้านพี่เชื่อไหม 17,500 ไม่ออกเลยสักชุดพี่ๆนะออกแต่นี่ 18,000 18,000 ลูกค้าเพิ่ม budget 500 บาทลูกค้าได้ AT 02นี่ลูกค้าขานะ เลือกได้เลยนะคะลูกค้าหรือจะเอา HTD HT ก็ 18,000 แล้วลูกค้าตอนนี้นะเนี่ยพี่ยางใหม่ปี24เหมือนกัน4เส้น 18,000 ลูกค้านะคะลูกค้าเลือกได้เลยเนาะอ่ะมาต่อกันที่265 57ค่ะ HT เนี่ยน้องเขาวางป้ายยางกลับนะเดี๋ยวกลัวลูกค้าแบบ อ่ะสับสน ไซส์ยางเบอร์ยาง265 57นะ HT วิ่งทางเรียบใช้ในเมืองตัวนี้ดีลูกค้าค่ะลูกค้าพี่ๆที่มาเนี่ยคือไม่ดูไม่มองของเลยพี่เอารุ่นนี้ระบุเลย 15,500 นะคะปี 24 แล้วก็ปี 25 อยู่ที่ 17,500 บาทนะคุณภาพคือดีอยู่แล้วลูกค้านะลูกค้า อาจจะ ด้วยแบรนด์เนาะนะคะแล้วก็เคยใช้มานะคะเคยใช้ต่อเนื่องสินค้าใช้ดีบอกต่อประมาณนี้เลยพี่ๆนะแล้วที่สำคัญได้โปรดีด้วยนะสี่เส้น 15,500 บาทปี 24 ปี 25 อยู่ที่ 17,500 บาทมีหลาย choice มากเลยสำหรับขอบ 17นะพี่เนาะนะคะตัว HT ไปแล้ว AT ก็ 14,000 พี่โยโกฮาม่า G94 ก็อยู่ที่ 13,500 เนี่ยลูกค้านะคะโปรดีดีพี่เปิด GPS มานะยางป้ายแดงต่อเจริญการยางค่ะยางป้ายแดงต่อเจริญการยางนะคะพิมพ์เข้าใน Google Map ตามนี้เลยพี่แต่ถ้าเกิดลูกค้าพิมพ์ต่อเจริญการยางมันมีหลายตอมากเดี๋ยวลูกค้าไปสมุทรสาครแล้วมันจะมีร้านที่ชื่อเหมือนกันพี่อยู่คลอง8คลอง9หรือคลอง10นี่แหละไม่มั่นใจนะลูกค้าหลงไปที่นู่นแล้วก็มีนะคะเพราะว่าเปิดที่ตอเจริญการยางก็เลยต้องใส่ยางป้ายแดงตอเจริญการยางมันนำหน้าลูกค้านะพี่ๆขาหรือโทรมาสอบถามได้เลยอ่ะ245 70 16ได้เลยค่ะพี่245เอาแนะนำตัวนี้ก่อนมันมีหลาย choice เหมือนกันพี่ๆนะ245 70 16ถ้าพี่ชอบ AT ดอก ใหญ่ๆแบบนี้นะคะแต่เสียงไม่ดังเนาะแก้มยางตัวหนังสือสีขาวโดดเด่นสี่เส้นอยู่ที่ 16,500 บาทนะ Bridgestone นะพี่นะแล้วอีก choice หนึ่งถ้าวิ่งทางเรียบใช้ในเมืองนะคะอ่ะมันจะมีเบอร์ไซส์ที่ใส่เทียบเท่าได้เลยแล้วราคาก็ดีไม่แพ้กันพี่นะคะสี่เส้น 12,000 อ่ะพี่ๆว่าไงราคาเนาะพอฟัง นี่เลยค่ะลูกค้า255 70 R16 ค่ะ Bridgestone Dueler HT 685ตัวนี้ทรงตัวได้ดีเยี่ยมที่ดูดอกยางนะคะสีร่องลึกๆแบบนี้เลยนะคะสี่เส้น 12,000 บาทเป็นยางปี 2024 ค่ะการใช้งานคือยังได้ดีเหมือนเดิมนะคะยังมีรับกันตามเงื่อนไขบริษัทเหมือนเดิมลูกค้านะคะสี่เส้น 12,000 บาทพร้อมใส่ถ่วงเปลี่ยนชุบลมไนโตรเจนให้ครบจบพร้อมใช้งานไม่มีบวกเพิ่มนะคะพี่สินค้าคือราคาโปรโมชั่นเบอร์นี้ไซส์นี้ใส่เทียบเท่าของเก่าของพี่ได้เลยนะคะใส่เทียบเท่า265 70 R16 ได้ด้วยสี่เส้น 12,000 น่ะพี่เลือกได้เลยนะคะจะเอา245ที่เป็น AT ไหมตรงรุ่นก็ได้เช่นกันนะคะลูกค้าแล้วก็จะมีอีกไซส์หนึ่งพี่ถ่ายรูปไว้ก็ได้นะลูกค้าหรือจะอยากจะทักจองก็ทักแชทหาแอดมินได้เลย ด้านในนะพี่เนาะ มันจะเป็น 265 70 R16 ค่ะนะตัวนั้น เหมือนกันยางใหม่จัดโปร4เส้น 13,000 265 70 R16 เนาะสำหรับโตโยต้านะวีโก้เอยหรือจะเป็นฟอร์จูนเอยนะคะตัวนั้นก็คือแนะนำใส่ตรงรุ่นไปแต่ถ้าเราเป็น245เอาตัวนี้นะคะเพราะว่า255ต่างกันที่หน้ายางบวกลบไปเลยประมาณ1เซนค่ะลูกค้านะคะเนี่ยพี่ๆนะคะการใช้งานยังได้ดีเหมือนเดิมนะลูกค้าค่ะ แล้วตัวไหนอีกพี่ๆสามารถพิมพ์เข้ามาพูดคุยสอบถามได้เลยนะคะน้องยินดีแจ้งราคาทุกไซส์เลยนะทุกไซส์ทุกเบอร์ถ้าที่ร้านมีเนาะพี่เนาะ รีวอ Prerunner เอาตัวนี้ก่อนไหมฟอร์ดนะฟอร์ดนะเอเวอเรสก็ยังได้ราคาดีเหมือนเดิมซึ่งเราจัดโปรกันมายาวนานมากเลยพี่ขานะเอเวอเรสสปอร์ตขอบ 20 ลูกค้าค่ะแม็กสีดำนะคะสวยมากมากความสวยคือแข็งแรงทนทานได้ล้อแท้ล้อเดิมจากศูนย์ด้วยในราคา 15,000 บาทพี่ๆ 15,000 บาทเนี่ยลูกค้าไม่ได้แต่ยางนะลูกค้าเอาไปเลยยกชุดพี่นะยกชุดเลยได้แม็กพร้อมยางลูกค้าขาเก่าแลกซื้อใหม่ไซส์เดียวกันนะคะนี่คือเงื่อนไขการรับประกันเงื่อนไขโปรโมชั่นพี่ๆค่ะนะเก่าแลกซื้อใหม่ไซส์เดียวกันพี่พอจะนึกออกไหมถ้าพี่ใช้เอเวอเรสต์ขอบ 20 อยู่แล้วเอามาแลกซื้อในไซส์เดียวกันนะจ่ายที่ 15,000 บาทยางเป็นยางปลายปี 2024 นะยางเป็นยางปลายปี 2024 ปี 25 มีไหมปี 25 มีหรือยังมีแล้วลูกค้าก็เพิ่ม budget ส่วนต่างอีกนิดนึงลูกค้าก็เอาปี 25 ไปเนาะพี่เนาะนะคะ แล้วก็ขอบ 18 ล่ะพี่ใช้ขอบ 18 มาเอา 18 ได้ลูกค้า 15,000 เท่ากันเลยนะ 15,000 เท่ากันเงื่อนไขก็คือเหมือนกันนะคะเก่าแลกซื้อใหม่ไซส์เดียวกันพี่อยากจะได้ขอบ 20 ของพี่เป็นขอบ 18 พี่ก็เพิ่ม budget ส่วนต่างไปนะคะลูกค้าเข้าแวะมาดูสินค้ามาชมสินค้าหน้าร้านก่อนได้ลูกค้าขานะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นล้อโตโยต้าแล้วนะพี่ๆค่ะล้อโตโยต้าขอบ 17 ลูกค้าอยากจะเปลี่ยนพร้อมยางได้ลูกค้าค่ะมีทั้งล้อ Fortuner Leader S ที่พี่เห็นอยู่เนี้ยเป็นล้อ Fortune นะพี่นะเป็นโฉมใหม่ล่าสุดเลย Leader S เนาะลูกค้าค่ะปัดเงาสลับสีดำเทาสวยมากมากกว่าความสวยอย่างที่น้องบอกเลยนะแข็งแรงทนทานรักษาง่ายพี่ใช้งานสมบุกสมบันได้เลยนะคะและที่สำคัญตอนนี้มีโปรพิเศษราคาดีมาก 21,500 บาททั้งยางคู่ตัว Dunlop และยางคู่ตัวโยโกฮาม่าพี่ชอบยางค่ายไหนพี่เลือกได้เลยนะคะแล้วตัวนี้ด้วยลูกค้าค่ะตัว Prerunner นะแม็กจะเป็นสีเทาดำแบบนี้สวยไม่แพ้กันนะพี่ชอบก็คือลองเทียบลองสวมใส่ได้เลยลูกค้าคะถูกใจก็รับไปหรือจะเปลี่ยนเฉพาะยางน้องก็มีเช่นกันเฉพาะยางก็มีจัดโปรหลายราคาที่น้องแจ้งนะพี่เนาะโอ้ยมีตั้งแต่ 13,500 พี่เลือกได้เลยนะไอโยโก 13,500 เป็นรุ่นเดียวสเปคเดียวที่ติดมากับตัวนี้เลยพี่ๆนะรุ่นเดียวกันเนี่ยลูกค้าเลือกได้เลยหรือจะเอาเป็นแม็กพร้อมยางดี 21,500 บาทรวมเทิร์นเก่าจบจ่ายราคานี้ลูกค้าได้น็อตแท้ศูนย์พ่นสีดุมล้อให้เสร็จสรรพเลยถ้าเปลี่ยนแม็กพร้อมยางนะพี่นะคะลูกค้า สวยมากลูกค้าหรือจะเอาตัวนี้ดีนะตัวนี้ไหมนะคะขอบ 18 ล้อ Prerunner นะรีโว Prerunner ขอบ 18 ลูกค้าค่ะตัวนี้จับคู่กับยางใหม่ 265 60 R18 นะคะเนี่ยลูกค้าถ้าใส่ยาง AT 02 แล้วมันจะเป็นแบบนี้เลยนะคะสวยเนาะพี่ๆหนูชอบมากเลยตอนนี้กลัวอะไรรู้ไหมพี่กลัวของจะหมด กลัวขอบ18ที่จัดโปร18,000แล้วกลัวสินค้าจะหมดนะคะพี่ๆเพราะว่าโอ้ขายดีออกทุกวันเลยลูกค้าแล้วมันยางมันดีด้วยลูกค้านะคะตัวนี้ไหลยางไหลกว้างๆร่องลึกๆแบบนี้เลยแล้วที่สำคัญเสียงมันไม่ดังราคาก็พอฟังนะน่าใช้พี่ๆดูไหลยาง Safeguard ด้านข้างนะคะ Bridgestone Dueler AT 002นะพี่นะขอบ18ค่ะลูกค้าค่ะเนี่ยลูกค้าจบจ่ายที่ 29,000 ชุดนี้เลยมันเป็นแม็กป้ายแดงเนาะพี่เนาะแล้วก็จับคู่กับยางใหม่นะจบจ่ายที่ 29,000 รวม turn ของเก่าถึงรอบเป็นยางแล้วมาได้เลยนะแต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากจะเปลี่ยนยางมีแม็กลายนี้อยู่แล้วอยากเปลี่ยนยาง AT 02แบบนี้เลยนะได้เลยค่ะลูกค้าค่ะยางยังมีอยู่ไอชุดโปร 18,000 ที่พี่ๆถามหายังมียังพอมีถ้าใครสะดวกจองได้เลยพี่เพราะว่าคิดว่าน่าจะเหลือไม่ถึง100 เส้นแล้วก็คืออยู่ในกองนั่นแหละลูกค้าขาจะอยู่ด้านหลังนะพี่นะเหลือไม่เยอะแล้วพี่ๆค่ะจองไว้ก็เยอะนะจองไว้ก็เยอะเหมือนกันเนาะเอาล่ะไปกันต่อค่ะฝั่งรถเก๋งไหมพี่รถเก๋งเนาะ Honda City Honda Jazz นะคะ มีทั้งขอบ15และขอบ16เริ่มต้นที่ขอบ15ตัว SV เลยจะเป็นรุ่นท็อปขอบ15นะพี่นะตัวนี้ 13,000 บาทพี่นำของเก่าของเดิมหักเทิร์นไปสดได้มีน็อตแท้ศูนย์แถมให้ด้วยนะคะพ่นสีดุมร้อยเสร็จสับ 11,000 รุ่น V นะคะมาพร้อมยางคู่ตัว 185 60 15 maxxis นะตัวนี้นะลูกค้าขายยางปลายปี 2024 ปี 2025 ก็รู้สึกว่าจะมีแล้วหรือเปล่าพี่ๆนะคะก็อาจจะเพิ่ม budget อีกนิดหน่อยนะคะลูกค้าเป็นปี 25 ไปเงื่อนไขการรับประกันก็คือยังมีเท่ากันเหมือนเดิมนะคะตัวนี้นะแล้วก็จะมีขอบ 16 ของ RS ค่ะนะขอบ 16 ก็เป็นรุ่นท็อปเลยนะตัวนี้จะเป็นรุ่นท็อปรุ่น Limited เนาะเป็น RS ค่ะสีแม็กคือสีดำ gloss black สวยนะมีเสน่ห์ใส่ซิตี้ก็คือสูงขึ้นวิสัยทัศน์การขับขี่ดีขึ้นนะคะลูกค้าตัวนี้นะ จบจ่ายที่ 15,000 15,000 นี่คือรวม turn แม็กเดิมของลูกค้านี่คือเป็นโปรโมชั่นนะโปรโมชั่นรวม turn แม็กเดิมมาสภาพไหนได้หมดเลยขอให้ถึงรอบเปลี่ยนยางนะคะลูกค้าแล้วตัวนี้พี่ๆขานะรีโวตัวเตี้ยขอบ16นานๆจะมีเข้าสักชุดหนึ่งเราได้ยางปี 2025 แล้วนะคะตัวนี้ 18,000 บาทพี่เอาของเก่าของเดิมหัก turn ไปสดได้นะพี่ขาใหม่มากชุดนี้สัปดาห์ที่ 10 ปี 2025 ยางติดมา Bridgestone Durovis R611 พี่ดูยางนะสวยไหมสวยมากลูกค้าขานี่คือสินค้าที่ทางร้านคัดมาขายให้ลูกค้านะคะอันนี้คือคุณสมบัติที่ดีคุณสมบัติเด่นนะที่ล้อและยางป้ายแดงควรมีพี่ๆเส้นสีตุ่มยางอยู่ครบเลยนะมันใหม่ทุกชุดเลยพี่อันนี้ก็คือเป็นล้อ HRV นะคะ นี่เลยลูกค้าความใหม่อยากให้ลูกค้าโฟกัสมากกว่าเฮ้ยแม็กมีตำหนิหรือเปล่าแม็กมีรอยหรือเปล่าสิ่งสำคัญไม่แพ้กันคือหน้ายางลูกค้าเพราะตัวนี้จะเป็นการแสดงความจริงใจนะคะ ที่เรามีต่อลูกค้าว่านี่เลยนะคะลูกค้ามันเป็นล้อและยางป้ายแดงถอดศูนย์ถอดกันก่อนใช้งานจริงนะมีเส้นสีตุ่มและยางให้อยู่ครบแบบนี้เลยนะคะพี่ๆก็ดูได้เลยนะคะลูกค้าก็จะมั่นใจนะ แล้วก็จะมี Isuzu Space Cab ค่ะ Isuzu Space Cab ตัวเตี้ยก็จะมีตัวเริ่มต้นแม็กสีบอลแบบนี้เลยพี่ๆค่ะจบจ่ายที่ 14,000 บาท ถ้าเกิดว่าของลูกค้าถึงรอบเปลี่ยนยางเนาะเป็นล้อแม็กด้วยกันนะคะลูกค้ามีฝาครอบดุมน็อตแท้ศูนย์เปลี่ยนให้เลยนะพี่นะ 14,000 บาทคือราคารวม turn แม็กเดิมเนาะพี่เนาะถ้าเป็นล้อกระทะก็อาจจะเพิ่ม budget มากกว่าอย่างที่น้องแจ้งนะพี่เนาะ ตัวนี้นะลูกค้า 14,000 บาทยางคู่ตัว 21570 R16 Bridgestone Duravit ค่ะยางปลายปี 2024 ยางใหม่ก็มีนะพี่ยางใหม่ ถ้าลูกค้าใช้ยางไซส์นี้เนาะ215 70 R16 หายางป้ายแดงหูลูกค้าค่ะถ้าพี่ฟังราคายางใหม่พี่อย่าตกใจยางใหม่อยู่ที่ 12,500 บาทค่ะยางใหม่ปี 2025 เลยนู่นลูกค้าตั้งเดย์ตรงนู้นนะคะอ่ะ4เส้น 12,500 บาท 215 70 R16 แล้วก็มี 21565 R16 ด้วยซึ่งราคาเท่ากันนะเอามารองรับพี่ๆที่ใช้กระบะตัวเตี้ยทุกรุ่นทุกค่ายเลยมีครบค่ะรถตู้ก็ด้วยนะพี่นะเพราะว่ายางป้ายแดงตอนนี้ราคามันเบียดกับยางใหม่พี่เอายางใหม่ไปเลยนะคะเอายางใหม่ไปเลยลูกค้าได้ปี 25 ด้วยเนาะพี่เนาะอันนี้ถ้าเกิดว่าเอายกชุดเนี่ยแม็กพร้อมยางก็ยังคุ้มอยู่เพราะว่าแน่นอนว่าไปเบิกศูนย์นะไม่ได้ราคานี้แน่นอนนะคะลูกค้านะพี่ๆค่ะ ตัวไหนอีกลูกค้ายางล็อกโควันนี้ลูกค้านัดมาใส่อยู่พี่ๆค่ะล็อกโคอยู่ไหนเนาะ นี่เลยลูกค้ายางก็จะตั้งเป็นแถววันนี้ให้ลูกค้าได้เลือกนะคะเอาไซส์ไหน HT AT นะก็จะมีให้ลูกค้าเลือกนะคะตามความเหมาะสมในการใช้งานล็อกโคเอาล็อกโคไปพี่ๆค่ะถ้าเกิดว่าไม่ได้ใส่ล็อกโคไม่ได้ใช้ล็อกโคก็ใส่ได้เช่นกันเพราะตัวนี้นะคะยางสวยลูกค้าขาโดดเด่นด้วยแก้มยางตัวหนังสือสีขาวพี่เห็นสีฟ้านี่คือมันเป็นฟิล์มเคลือบนะโดนน้ำก็ออกลูกค้ามีทั้งปี 24 และปี 25 รู้สึกว่าปี 24 จะเหลือ 1 ชุดนะคะลูกค้าเอาปี 25 ก่อนปี 25 4 เส้นจะอยู่ที่ 19,500 บาทปี 24 มีชุดเดียวนะพี่นะแอบกระซิบก่อนเพราะว่ากลัวลูกค้าแบบว่า มาเอาหลายชุดมันมีชุดเดียวพี่ปี 24 อยู่ที่ 17,500 บาทนะคะปี 24 17,500 บาทนี่คือสินค้าราคาโปรโมชั่นถ้าปี 25 มีครบเลยมีหลายชุดลูกค้าไม่ต้องจอง walk in มาได้เลยนะปี 25 อยู่ที่ 19,500 บาทค่ะนะคะนี่เลยสต็อกมีครบมีพร้อมนะคะตัวนี้ลูกค้าพร้อมหรือยังพร้อมแล้วเปิดสตาร์ทรถมาเลยเปิด GPS ยางป้ายแดงต.เจริญการยางค่ะลูกค้าขานะฮะอ่ะแล้วตัวนี้ยางขอบ 20 ใครที่ใช้ Legender Leader ไหมหรือว่าจะเป็น GR Sport จะเป็นค่ายหนึ่งก็ได้นะพี่นะนะคะเพราะราคาดีไม่ไหวพี่265 50 R 20นี่ ได้เป็นรุ่น PT 3A ด้วยลูกค้า Grand Tech PT 3A ลูกค้าขาสเปคนี้เลยติดมากับ Legender Leader โอ้ต้อง Legender ลูกค้า Leader มันขอบ 18 ลูกค้า GR Sport 4 เส้น 16,000 บาทด้วยพี่4เส้น 16,000 บาทสัปดาห์ที่ 50 ลูกค้าปี 2024 ลูกค้าเหมือนได้ยางปี 25 เลยนะพี่อีก 2 สัปดาห์นะลูกค้านะอีก 2 สัปดาห์คือขึ้นปี 25 แล้ว ราคาต่างกันมากอยู่ ราคาต่างกันมากลูกค้าประหยัดไปหลายพันนะ ฝากไว้พี่ด้วยนะลูกค้าค่ะฝากไว้เป็นทางเลือกนะพี่เนาะนะคะโอเค ไปกันต่อลูกค้าค่ะไปกันต่อที่ ไหนเอ่ยนะไปกันต่อที่โซนอีซูไหมอีซูที่พี่ถามหาเนาะอีซูไฮเดอร์ขอบ17ไหม18อุ้ยพี่ๆวันนี้นะคะจะมีอีซูขอบ18มาครบเลยตั้งแต่ตัว Z ZP X Series ลูกค้าสมมุติว่าเดี๋ยวให้ของมาถึงร้านก่อนดีกว่าเดี๋ยวน้องอัปเดตให้อีกทีนึงนะแต่มาวันนี้แหละลูกค้าขานะใครรอ ZP X Series มีครบแล้วลูกค้าขานะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเดินผ่านพัดลมแป๊บหนึ่งนะพี่นะ นี่เลยนะคะเอา17ก่อนเนาะ17ก่อนนะคะให้พี่ๆได้ทราบก่อนว่ามี ทั้ง Dunlop แล้วก็ Bridgestone ลูกค้าคะถ้าเกิดว่าเป็นล้อ MU-X ยางติดมาจะเป็น Dunlop นะพี่ๆทราบดีถ้าเกิดว่าใช้ Isuzu อยู่เนาะพี่เนาะ Hi-Lander จะเป็นยาง Bridgestone ลูกค้าขาราคาต่างกันนะ Isuzu Hi-Lander ยาง Bridgestone จะอยู่ที่ 19,000 บาทจบจากราคานี้เลยถ้าเป็นล้อ MU-X ยาง Dunlop จะอยู่ที่ 15,000 บาท 15,000 บาทคือจบจากราคานี้เลยนะคะพี่ๆได้ล้อใหม่ยางใหม่ด้วยพี่ๆนะแล้วแม็กรุ่นนี้พี่ดูนะรักษาง่ายแข็งแรงค่ะไม่มีฝาครอบแล้วนะลูกค้าคะลูกค้าไปดูแม็กเก่าของตัวเองเนาะขอบ17เป็นฝาครอบอยู่ไหมถ้าเป็นรุ่นเก่านะคะลูกค้านะตัวนี้ไม่มีฝาครอบแม็กแล้วลูกค้าใช้น็อตยึดจากด้านนอกเป็นอันรอยชิ้นเดียวกันแข็งแรงทนทานรักษาง่ายนะคะล้างง่ายด้วยตัวนี้นะชอบมากๆเลยแล้วที่สำคัญราคาจับต้องได้นะลูกค้าถ้าเป็น Bridgestone ก็อยู่ที่ 19,000 จบจากราคานี้เลยถ้าเป็น Dunlop ก็จบจากที่ 15,000 บาทลูกค้าขายยางปลายปี 2024 นะพี่นะ ลูกค้า แล้วก็จะมีอันนี้คือตัว Z ตัว Z ขอบ 18 นะพี่นะ ที่น้องบอกจะมีมาวันนี้ก็คือ ZP X Series มีครบแล้วรุ่นนี้แหละลูกค้าขานะ ถ้าเป็นปี 2025 ตัวนี้จะอยู่ที่ 23,000 รวมเทิร์นเก่าลูกค้าขาปี 22 นะปี 2024 ปี 2024 ชุดละ 22,000 รวมเทิร์นเก่าลูกค้าอยากจะได้ยางป้ายแดงขอบ 18 ใช่ไหม Bridgestone ตัวนี้นะ265 60 18 4เส้นจะอยู่ที่ 17,500 บาทนะคะลูกค้า ทีนี้เปรียบเทียบไปฟังลูกค้าถามยางป้ายแดงขอบ 18 ยางใหม่พี่4เส้น 18,000 ตอนนี้นะลูกค้าปี 24 ด้วยนะใหม่เลยนะใหม่เลยใหม่แบบมันมีป้ายติดเลยนะคะลูกค้า4เส้น 18,000 อันนี้คือ 17,500 นะคะลูกค้าก็เลือกได้เลยนะแม็กพร้อมยางก็ยังคุ้มอยู่นะลูกค้า 22,000 บาทค่ะนะคะมีหลายชุดอยู่เดี๋ยวเราให้รอ ZP XCD มาก่อนเดี๋ยวน้องจะอัปเดตให้อีกทีนึงนะรู้สึกจะเป็นปี 25 แล้วแหละพี่พี่น่าจะรอหลายคนเพราะว่า ZP ไม่มานานแล้วนะคะหลังจากที่หมดไปก็น่าจะ2 สัปดาห์ได้นะก่อนสงกรานต์นะลูกค้าหมด อันนี้จะเป็นล้อ Isuzu RS ค่ะลูกค้า Isuzu RS ขอบ 20 พี่ๆค่ะ สวยมากลูกค้าใครออกรถใหม่ป้ายแดงอยากจะอัปเกรดเป็นล้อรุ่นท็อปน้องมี2ชุดนะมีทั้งยางคู่ตัวและยาง Goodyear พี่ๆค่ะยาง Goodyear ตัวนี้ติดมากับเอเวอเรสต์ขอบ10 20ทีนี้ว่าพี่เขามาซื้อยาง Bridgestone 265 60 265 50 R 20ไปเนาะก็เลยได้เอามาจับคู่กับยาง Goodyear ยางคู่ตัว 38,000 พี่ยาง Goodyear อยู่ที่ 35,000 ของเก่าของเดิมเอามาเทิร์นเป็นส่วนลดได้ลูกค้าขาเนาะตามนั้นเลยพี่มี2ชุดลูกค้ามาเลือกได้เลยนะคะใส่ Hi-Lander ได้ถ้าเกิดลูกค้าชื่นชอบถ้า MU-X ก็คือตรงรุ่นเลยนะคะแนะนำเป็นทางเลือกอีกหนึ่งทางเลือกถ้าเกิดว่าพี่ๆถึงรอบเปลี่ยนยางอยากจะได้ล้อพร้อมยางป้ายแดงถอดศูนย์ก็มีค่ะนะคะแถวนี้โซนนี้จะเป็น Ford XLS โอ้เมื่อวานใส่ Ford ไปสวยมากลูกค้าค่ะที่สำคัญ ได้ยางดีด้วยพี่ๆลูกค้ามาจากบุรีรัมย์อ่ะพี่เมื่อวานนะเมื่อวานมาแต่เช้าเลยนะเปิดบิลให้แต่เช้าเลยมาจากบุรีรัมย์นะชุดนี้เลยจบจ่ายที่ 16,500 บาทนะจบจ่ายที่ 16,500 บาทได้ยาง 255 70 11 คู่ตัวเลยพี่ๆค่ะยางปลายปี 2024 Bridgestone Dueler HT 685 นะ 685 รุ่นนี้ดีพี่การทรงตัวคือดีเยี่ยมยึดเกาะถนนได้ดีที่สำคัญทนอายุการใช้งานยืดหยุ่นได้สูงเหมือนซื้อยางแล้วแถมแม็กเลยลูกค้าขานะใส่ Ranger ใส่ Mazda BT 50ได้เลยนะแข็งแรงทนทานรักษาง่ายตามคอนเซปต์เลยพี่นะแล้วสวยใส่กับรถ ใส่แล้วสวยทุกสีเลยนะ ล้อส่งรถขึ้นทุกสีนะเพราะว่าแม็กดูสวยมาก สีดำสลับเทาลูกค้าสวยๆพี่ๆนะนี่คือชอบส่วนตัวเลยนะคะแล้วราคานี่คือจับต้องได้ 16,500 นี่คือลูกค้าได้ล้อพร้อมยางเลยนะคะลูกค้าเอาล่ะพี่ๆนะคะ ช่วงว่างงานน้องก็ต้องพักเบรกก่อนนะคะเดี๋ยวจะไปทานข้าวแล้วนะคะเดี๋ยวรอรับลูกค้าช่วงบ่ายนะพี่เนาะขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะที่สนใจเป็นไซส์ไหนตัวอะไรเพิ่มเติมนะรุ่นไหนก็ทักแชทหาแอดมินได้เลยน้องๆเขารอตอบอยู่นะขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะฝากกดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ